หากิจการคณะสงฆ์กิจการของวัดก็มีมาก ปัจจุบันนี้ก็มีมากเลยก็แบ่งเวลาจัด ปฏิบัติหน้าที่ในความเป็นของท่าน ส่วนหนึ่งท่านก็เป็นผู้ช่วยอธิการบดีฝ่าย ต่างๆ ส่วนหนึ่งก็เป็นผู้ อำนวยการบ้าง เป็นคณาจารย์บ้าง และฝ่ายมหาวิทยาลัยนี้ ทำงานในบุคคลคนเดียวก็ทำให้ล่าช้า แต่ถึงอย่างไรก็ตามที วันนี้นิสิตนักศึกษาทุกท่าน ต่างมีจิต เต็มเปี่ยมด้วยความเคารพด้วยความกตัญญูกตเวทิตาธรรม ในครูบาอาจารย์ ซึ่งถือว่าเป็นวันสำคัญยิ่งอีกวันหนึ่งของ เราท่านทั้งหลายในฐานะเคยเป็นศิษยานุศิษย์ เป็นทั้งนิสิตเป็นทั้งนักศึกษาของมหาวิทยาลัยไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยก็ดี หรือมหาวิทยาลัยอื่นก็ดี เราทั้งหลายนั้นเคยเป็นศิษย์มาก่อนแสดงออกซึ่งความเคารพกตัญญูกตเวทีต่อครูบาอาจารย์ ผู้ ปฏิบัติวิชาความรู้ให้แก่เรา ดังนั้นวันนี้นิสิตนักศึกษาทั้งหลาย ทั้งวันอาทิตย์และพฤหัสนั้นได้ถือว่าเป็นวันสำคัญของท่านอย่างยิ่งอีกวันหนึ่ง ที่ท่านมา รักษาไว้ซึ่งประเพณีอันดีงามของไทยเราโดยเฉพาะ ในแวดวงการศึกษา จะต้องมาแสดงออกซึ่งความเคารพรักนับถือในครูบาอาจารย์กตัญญูกตเวทีในครูบาอาจารย์นั่นคือพิธีไหว้ครู และยิ่งไปกว่านั้นก็ยังถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่สำคัญต่อเราท่านทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นคณาจารย์ ผู้บริหารคณาจารย์ท่านพี่นิสิตนักศึกษาและท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายก็ถือว่าเรามาทำอีกหนึ่งความดีด้วยกัน ในวันนี้เวลาเดียวกันเราได้สองความดี หนึ่งความดีนั้นเรามาร่วมกัน ได้สร้างบุญกุศลในฐานะปรารภงานวันคล้ายวันเกิดของพระธรรมเถระธีรคุณ และอีกงานหนึ่งนั้นก็คือมาแสดงตนมาแสดงออกซึ่งความเคารพ สักการะบูชากตัญญูกตเวทิตาธรรมต่อครูบาอาจารย์กัน จึงถือว่าเป็นสองความดีในเวลา ผู้ จุดแสงสว่างให้กับ แสงสว่างทางปัญญาให้กับศิษย์ ไว้ในตัวท่านเอง จึงมีความหมายสำคัญคู่งานกับศิษย์ จึงต้องเป็นของคู่กัน ครูประจำ